สวัสดีครับวันนี้นะครับคเณศวรพรหมญาณนะครับก็จะนำการพยากรณ์ภาพรวมทั้งหมดผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เนี่ยนะครับในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าเกณฑ์ดวงชะตาในช่วงห้วงเวลาเนี้ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของการงานของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คนที่กำลังหางานใหม่กำลังหางานทำนั้นนะครับก็ต้องบอกว่า ได้พบเจอกับงานที่พบกับคนหมู่มากนะครับหรือไม่ก็ไป ยุ่งอยู่ในเรื่องของการออกหางานนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนได้งานทำนะครับแต่ว่างานที่คุณได้นั้นอาจจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะบอกว่าใช้กำลังความสามารถใช้แรงกายแรงใจนะครับในการที่จะต้องทำงานต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานาประการด้วยนะครับถึงจะประสบความสำเร็จนะฮะหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเรื่องของการ ขับขี่ยวดยานพาหนะนะครับเป็นงานที่ใช้การขับขี่ยวดยานพาหนะขับรถนะฮะเป็นต้นนั่นเองนะครับยังไงก็ขอให้สมหวังนะครับกับเรื่องของการหางานของการทำงานกันแล้วกันนะครับและอีกนัยยะหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับคุณจะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ต่อเมื่อเอ่อต้องลำบากลำบนนะครับเรื่องราวของการฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานาประการอาจจะลำบากนิดหนึ่งยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์ก็แล้วกันครับส่วนในเรื่องของการเงินนั้นต้องบอกเลยนะครับว่าผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับคุณกำลังมีปัญหามีความอัดอั้นตันใจมีแบบเรื่องราวของความทุกข์อกทุกข์ใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าวิตกกังวลนะครับพยายามไหว้พระสวดมนต์ให้สบายใจนะครับแต่สุดท้ายแล้วอาจจะมีผู้ใหญ่หรือใครบางคนนะครับยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออาจจะหยิบยื่นให้นะฮะในเรื่องของการยืมเงินเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะครับในเรื่องของสถานะการเงินนั่นเองครับ มาในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะฮะต้องบอกว่าสุขภาพของคุณนั้นป่วยออดๆแอดแอดนะครับหรือเรื่องราวของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็ใช้ชีวิตอย่าประมาทกันแล้วกันนะหลีกเลี่ยงเรื่องของการชกต่อยทะเลาะวิวาทด้วยนะครับในขณะ ที่มึนเมาสุราอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นั่นเองครับ มาถึงในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเรื่องของความรักนั้นนะครับต้องบอกว่า ตอนนี้นะฮะสถานการณ์เรื่องของความรักของคุณนั้นแปรปรวนมากๆเลยนะครับมีการแบบขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับเรื่องของอารมณ์เป็นหลักเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ใช้สติปัญญานะครับใช้ความรอบคอบในการที่จะพูดคุยกันนะครับอาจจะมีปากมีเสียงกันเรื่องของคำพูดคำจาเรื่องของอารมณ์นะครับที่แปรปรวนอยู่ตลอดเวลา ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะฮะในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจาเรื่องของความรู้สึกนึกคิดนิดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้นะครับอีกนัยยะหนึ่งนะครับอาจจะมีการ เถียงกันเถียงกันโต้ตอบกันอาจจะมีการ มีปากมีเสียงกันบ้างเล็กน้อยเพราะฉะนั้นก็ใช้สติให้ดีนะครับส่วนผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นนะครับในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับต้องบอกว่าสำหรับใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อและก็การเดินทางนะครับหรือว่าค้าขายอุปกรณ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยเป็นงานที่เหมาะกับคุณมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณเลยก็ว่าได้นะครับมาถึงเรื่องของการเงินนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับในห้วงเวลาระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันเลยนะครับสำหรับการเงินนั้นนะครับคุณเองก็มีการจับจ่ายใช้สอยให้กับคนในครอบครัวนั้นนะครับบางทีเงินที่มีการบริหารจัดการที่ค่อนข้างที่จะ มีความกดดันเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเป๋ไปเป๋มานั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับอาจจะแบบว่าเก็บเงินหมุนเวียนเงินขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลานะครับและมีปัญหาหนักใจเรื่องของการใช้เงินอยู่บ่อยครั้งนะครับแต่ผ่านไปอย่างเฉียดฉิวทุกทีเลยนะครับการเงินนะฮะในช่วงนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องมีคนช่วยเก็บแล้วก็วางแผนจัดการให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับมาต่อกันเรื่องของสุขภาพนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ครับอาจจะอยู่ในช่วงของเทศกาลใกล้เทศกาลปีใหม่ด้วยใช่ไหมครับทีนี้ให้ระวังเรื่องของการกินอาหารการกินต่างๆนานานะครับอาจจะเป็นเรื่องของจุกเสียดแน่นนะครับในร่างกายหรือไม่ก็กินมากเกินไปนะครับน้ำหนักตัวของคุณนั้นอาจจะขึ้นก็เป็นได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะฮะในเรื่องของการกินเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับในเรื่องของสุขภาพทุกๆคนเลยครับ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับให้ระวังเรื่องของความคิดของคุณเองนะครับอาจจะคิดไม่รอบคอบคิดแบบไม่ถี่ถ้วนสักเท่าไหร่นักนะฮะ อาจจะไปเจอคนที่เขากำลังมีคู่อยู่แล้วหรือคู่ของคุณเองนะครับหรือว่าคนในใกล้ตัวของคุณเองนั้นกำลังจะ สวมเขาให้คุณหรือเปล่าเพราะเกณฑ์ชะตานั้นอาจจะมีการ หักหลังหรือมีเรื่องราวของ สิ่งที่คุณจะต้องลบรากันอยู่ตลอดเวลานะครับในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับยังไงก็ใช้สติคิดพิจารณาให้รอบคอบนะครับเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะครับในเรื่องของความรักนั่นเองครับมาถึงดวงของผู้ที่เกิดวันอังคารกันบ้างนะครับสำหรับการงานของผู้ที่เกิดในวันอังคารนั้นนะครับตั้งแต่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับงานของคุณเองนั้นนะครับอาจจะทำกิจการร่วมกับคนในครอบครัวนั่นเองครับ จากนี้ไปเนี่ยนะครับจะต้องเจอคนหมู่มากเช่นเดียวกันนะฮะ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับคุณเองนั้นชอบงานบริการนะฮะชอบอาสาแล้วก็มีความขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงานนะครับสามารถทำงานได้ทุกตำแหน่งได้ทุกหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับแล้วก็ทำได้อย่างไม่มีที่ติเลยนะครับมีการชำนาญงานด้วยเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับ ของผู้ที่เกิดวันอังคารในเรื่องของการงานของคุณนะครับแล้วก็มีความสามารถนะฮะที่โดดเด่น อยู่แถวหน้าในวงการหรือว่าสายอาชีพนั้นๆด้วยเช่นกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับสำหรับ คนที่เกิดวันอังคารนั่นเองครับขอให้ ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอย่างมีสตินะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับมาถึงเรื่องของการเงินกันบ้างสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ ในช่วงระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ ต้องบอกเลยนะครับว่าเรื่องของการเงินการทองของคุณนั้นนะครับอาจจะใช้จ่ายอย่าง ไม่ระมัดระวังนะครับเรื่องของการกินนะฮะ การเที่ยวการใช้สอยต่างๆนานานะครับ แบบเพลิดเพลินอุราสบายใจอย่างนี้นะฮะก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับที่สำคัญนะอย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยอย่าประมาทนะครับใช้เงินอย่างมีสติ และที่สำคัญนะครับข้อควรระวังเลยนะฮะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารในช่วงนี้เนี่ยนะครับต้อง ระมัดระวังนะครับที่มาของทรัพย์สินนะฮะแหล่งที่มาของทรัพย์สินเงินทองนะครับ อาจจะได้มาจากเรื่องราวของการพนันหรือว่าการเงินที่มาแบบไม่ถูกต้องอย่างเงี้ยทำให้คุณอาจจะหมองมัวนะฮะในจิตในใจของคุณ จึงไม่ควรที่จะเสี่ยงหรือว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่อง แบบนั้นด้วยนะฮะอันนี้อีกหนึ่งข้อนะครับที่คนวันอังคารนะครับต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษเลยนะครับ มาถึงเรื่องราวของสุขภาพของผู้ที่เกิดวันอังคารกันบ้างดีกว่านะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับสุขภาพของคุณในช่วงนี้นะครับให้ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยในเรื่องของโรคภูมิแพ้นะครับแล้วก็ผิวหนังอักเสบอะไรอย่างนี้นะฮะรวมทั้งมีโอกาสเป็นโรคที่เกี่ยวกับเชื้อราในร่มผ้ากลากเกลื้อนนะฮะหรืออีกนัยยะหนึ่งนั้นนะครับคุณไม่ค่อยดูแลตัวเองสักเท่าไหร่นักนะครับไม่ค่อยชอบไปหาหมอนะฮะหรือว่าพบแพทย์ ถ้าไม่หนักหนาสาหัสจริงๆนะครับก็จะซื้อยาทานเอง แล้วก็ปล่อยเลยตามเลยนะครับก็มีอาการเจ็บป่วยหนักได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่านิ่งนอนใจนะยังไงก็ดูแลสุขภาพคุณด้วยกันแล้วกันนะครับ สำหรับเรื่องราวของความรักของคนที่เกิดวันอังคารนั้นนะครับคุณเองนั้นถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็มีคนรักมากมายพอสมควรเหมือนกันแต่จะไม่ค่อยสมหวังกับความรักหรือว่าลงเอยกับคนที่รักได้อย่างง่ายดายนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของความรักอยู่ตลอดเวลาด้วยนะฮะควรใช้สติปัญญานะครับให้ รอบคอบนะครับในช่วงนี้ถ้าเจอใครที่เข้ามาจงรู้ไว้ได้เลยนะครับอาจจะเป็นรักที่ รวดเร็วเกินไปนะครับแล้วก็เป็นความรักที่ฉาบฉวยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับถ้ามีใครมาชวนไปเที่ยวนะฮะหรือว่าออกไปนอกสถานที่ออกไปนอกบ้านนะฮะสองต่อสองอันนี้ต้องพึงระวังไว้ให้ดีเลยนะครับมาถึงการงานของผู้ที่เกิดวันพุธนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนั้นนะครับในช่วงนี้นะฮะก็การงานของคุณนั้นนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการค้าขายนะครับการค้าขายนะครับไม่ว่าจะเป็นขายน้ำต่างๆนานานะครับขาย เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับช่วงนี้ก็ถือว่า ใช้สติปัญญานะครับในการคิดพิจารณานะครับในการบริหารจัดการไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับในช่วงนี้สำหรับ ผู้ที่มีอาชีพค้าขายขายน้ำนะครับยังไงก็แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ มีอาชีพนะครับขายน้ำต่างๆนะครับเป็นสินค้าที่คุณได้ทำหรือว่าค้าขายอยู่นั่นเองรวมถึงอีกอาชีพหนึ่งนะครับ เรื่องของการใช้ วาทศิลป์นะครับการพูดการจาก็ต้องบอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับไม่มีอะไรที่น่าหนักใจหรือว่ากังวลใจแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดวันพุธด้วยนะครับสำหรับเรื่องของการเงินนั้นนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้โอ้โห ดูแล้วค่อนข้างที่จะหนักใจพอสมควรเหมือนกันนะครับ รู้สึกแบบอึดอัดอัดอั้นตันใจนะครับมีความยากลำบากพอสมควรนะฮะ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีฮะเพราะว่าคุณนั้นนะครับมีผู้ใหญ่คอยเมตตาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะครับคอยดูแลเอาใจใส่คุณอยู่เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็หายห่วงได้แต่มันจะยากลำบากนิดหนึ่งนะฮะในช่วงแรกๆหรืออีกนัยยะหนึ่งนะฮะคุณลองไป ปรึกษาหารือกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับกับผู้ที่ที่คอย support คุณเนี่ยนะครับลองไป พูดนะครับเจรจากับเขาถ้าหากคุณกำลังแบบขัดสนอยู่ในขณะนี้นะครับยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับด้านสุขภาพของคนที่เกิดในวันพุธนะฮะช่วงนี้ต้องบอกว่าสุขภาพกับเรื่องของการเงินนั้นจะสวนทางกันตลอดเวลานะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของทุกขลาภนั่นเองช่วงนี้นะฮะ อาจจะเจอเจอกับเรื่องราวของทุกขลาภนะครับ ให้ระมัดระวังนะครับในเรื่องของ อวัยวะในส่วนของสมองแล้วก็ปัญหาต่อเนื่องนะฮะที่มีมาโดยตลอดนั่นเองหรืออาจจะคิดมากนะครับทำให้คุณนั้นเสียสุขภาพจิตนะครับก็ควรจะหากิจกรรม ประจำวันนะครับทำบ้างนะฮะอาจจะเครียดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับเรื่องราวของความรักของคนวันพุธนั้นนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้เนี่ยนะครับคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า ขี้เกียจรู้สึกแบบนิ่งๆเฉยๆนะครับเพราะว่าเจอเจอกับเรื่องราวของความรักความไม่สมหวังความทุกข์ทรมานใจมาแสนสาหัสสากรรจ์พอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องใช้สติปัญญานะครับคิดให้รอบคอบนะครับการตัดสินใจนะครับให้แน่วแน่และก็มีสตินะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งช้ำใจแล้วก็เสียใจภายหลังหรืออีกนัยยะหนึ่งนั้นนะครับคุณเองเนี่ย โลเลนะครับมีความรู้สึกว่าเหมือน ช่วงนี้อาจจะแบบเลือกมากไปนิดนึงนะฮะขาดความมั่นใจในตัวเองนะครับ อาจจะสับสนอะไรเงี้ยนะฮะทำให้คุณรู้สึกว่าเฉยๆไปเลยรู้สึกแบบไม่อยากมีละนะครับเพราะว่ามีทีไรก็ทุกอกทุกใจทุกทีเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับดวงของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับเรื่องของการงานนั้นนะครับต้องบอกว่างานของคุณนั้นช่วงนี้นะฮะเจอเจอกับผู้คนจำนวนมากมายอาจจะมีการแปรปรวนผันผวนนะฮะหรือว่าอาจจะแบบว่ามีขึ้นขึ้นเร็วลงเร็วนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานนะฮะในช่วงนี้ ก็ต้องใช้สติปัญญานะครับความคิดให้รอบคอบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หรืออีกนัยยะหนึ่งคืองานของคุณที่ทำอยู่นะฮะอาจจะแบบยังผันผวนสำหรับการงานของคนวันพฤหัสบดีนั้นนะครับต้องบอกว่าถ้าสมมติคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ โรงแรมนะครับการส่งออกการท่องเที่ยวมัคคุเทศก์การบินอะไรต่างๆนานาเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย เรียกได้ว่า บูมมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะมีผู้คนที่เข้ามาใช้บริการของคุณนั้นเป็นจำนวนมากพอสมควรเหมือนกันนะครับ มาถึงในเรื่องของการเงินนะครับตอนนี้เนี่ยโอ้โหคือต้องบอกว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นนะครับมีความ ชั่งใจอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับว่าจะใช้จ่ายอะไรก่อนดีนะครับอันนั้นก็ต้องจ่ายอันนี้ก็ต้องจ่ายก็ต้องแบบใช้ความรอบคอบหรือว่าใช้การพิจารณาพอสมควรเหมือนกันนะครับในการจับจ่ายใช้สอยเรื่องราวของการใช้เงินใช้ทองนั้นนั่นเองนะครับ แต่คุณเองนั้นนะครับก็อาจจะมีความ รอบคอบนะครับมีความ เฉลียวฉลาดนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการเงินพอสมควรเหมือนกันนะครับสุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นนะครับอาจจะมีการพักผ่อนน้อยนะครับไม่เพียงพอแล้วก็อาจจะเจ็บป่วยออดๆแอดๆนะครับไม่ค่อยแข็งแรงมากแต่ว่าคนรอบข้างดีมากเลยนะครับมีคนรอบข้างที่คอยเอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนะครับสุดท้ายแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับเพราะว่ามีคนคอยดูแลเอาใจใส่คอยทนุถนอมเป็นอย่างดีนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นนะครับต้องบอกว่าคุณต้องใช้ความรอบคอบ การ ใช้สติปัญญาพอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ก็มีบ้างนะฮะที่คุณแบบมีความรู้สึกแบบ ขี้เกียจอยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ต้องการแสวงหานะครับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นัก เพราะรู้สึกเบื่อนั่นเองนะครับหรือถ้าหากเจอเรื่องของความรักนั้นนะครับอาจจะเป็นคู่ที่แบบคอยสนับสนุนส่งเสริมกันนะครับเพื่อที่จะก้าวไปสู่ครอบครัวที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นเองยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีด้วยนะครับ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นั้นนะครับช่วงนี้ต้องบอกว่าคนที่ทำงานนะครับอยู่ในครอบครัวนะครับหรือว่าทำงานที่เป็นระบบครอบครัวนั้นนะครับโดยเฉพาะ คนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเจ้านายเนี่ยนะฮะก็ต้องบริหารจัดการนะครับเรื่องของลูกน้องนะครับหรือว่าพนักงานค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรเหมือนกันนะครับต้องมีการสู้รบปรบมือกันเยอะแยะมากมายนะฮะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการบุคลากรนะฮะบุคคลที่อยู่ในองค์กรนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับ เจ้าของกิจการทุกๆคนด้วยนะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งนะฮะสำหรับธุรกิจที่อยู่ในครอบครัวนะครับเป็นเหมือนแบบเปิดลงเปิดร้านอะไรเงี้ยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของคนในครอบครัวนะฮะตัวคุณเองก็ มีเรื่องของการ บริหารจัดการค่อนข้างที่จะ วุ่นวายพอสมควรในช่วงนี้นะฮะยังไงก็ เหนื่อยนิดนึงนะแต่เป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะครับขอให้อุปสรรคในเรื่องของการทำงานในส่วนของครอบครัวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการเองเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่าจะเป็น กิจการภายในครอบครัวนะฮะของคนในครอบครัวนี้นะครับขอให้ผ่านไปด้วยดีนะครับในช่วงนี้เป็นกำลังใจให้นะครับในส่วนของการเงินนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะฮะ ต้องบอกว่าโอ้โหช่วงนี้คุณ แบบฟันฝ่าอุปสรรคนานับประการมากสำหรับเรื่องการใช้เงินจับจ่ายใช้สอยการฟุ่มเฟือยการโอ้โหสารพัดสารเพเลยทีเดียวนะครับต้องบอกเลยนะมีความเสี่ยงมากๆนะฮะคือมีความเสี่ยงในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับแต่สุดท้ายแล้วอยากจะบอกว่าให้ใช้สติปัญญานะครับหรือว่าการบริหารจัดการนะครับเงินให้รอบคอบกว่านี้นิดหนึ่งอันนี้ต้องให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับยังไงก็ถือว่าเป็นการเตือนสติดึงสติทุกๆคนกันแล้วกันที่ต้องหมุนเวียนต้องใช้จ่ายเงินนะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วโอ้โหคุณลำบากจิตลำบากใจลำบากกายมากๆเลยทีเดียวเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ คือต้องบอกว่าคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับในช่วงของการเดินทางเนี่ยนะฮะเทศกาลปีใหม่เนี่ยอันนี้ต้องเตือนระมัดระวังเลยนะครับในเรื่องของการเดินทางให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าการทะเลาะวิวาทนะฮะ อุบัติเหตุนะครับอาจจะเกิดจากเรื่องของการดื่มสุรานะครับ ทำให้อาจมึนเมาและขาดสตินะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ในห้วงเวลานี้นะครับ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด ธันวาคม ใช้สตินิดหนึ่งนะครับในการขับขี่ยวดยานพาหนะเป็นห่วงนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สำหรับความรักของคนที่เกิดวันศุกร์นั้นนะครับช่วงนี้อาจจะต้องทรมานจิตใจนิดหนึ่งนะฮะมีความรู้สึกแบบเอ่อเครียดกับเรื่องของความรักกับหัวใจเป็นพิเศษเลยนะครับแต่คุณเนี่ยเป็นคนอาจจะมีความซื่อสัตย์นะฮะมีความรักที่แบบอาจจะ รักเดียวนะฮะหรือไม่ก็อีกในยะหนึ่งความคิดของคุณเองอาจจะเป็นเด็กนะครับผมมีความเป็นเด็ก มีความคิดที่แบบเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่ายังไงก็ลองกลับมาทบทวนดูตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วสุดท้ายนะฮะไอ้ความรักของคุณที่มันรู้สึกเศร้าๆหมองๆใจเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ด้วยกันแล้วกันนะครับการงานในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นั้นนะครับตัวคุณเองนั้นนะฮะเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับก็มีความกังวลในเรื่องราวของการใช้จ่ายเงินทองนะครับการหมุนเงินหมุนทองนะฮะ ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับอาจจะค่อนข้างที่จะแบบว่า อึดอัดใจหรือว่ามีความรู้สึก ทุกข์ใจนิดนึงนะฮะยังไงขอให้เรื่องสิ่งที่อยู่ในใจคุณนะครับผ่านพ้นไปในเร็ววันด้วยกันแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้นะครับ ในเรื่องของการเงินนั้นนะครับคนเกิดวันเสาร์นะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะมี เรื่องของ การใช้จ่ายต่างๆนานานะครับอย่างมากมายก็เลยทำให้คุณเครียดนะครับคุณเศร้าเป็นพิเศษเหมือนกันใช้เงินก็ พยายามเพลาๆนิดหนึ่งนะฮะอย่ามั่นใจเกินไปนะครับว่าจะมีเงิน เก็บหรือว่าจะมีเงินที่แบบประทังชีวิตหรือว่าอยู่ต่อได้ในช่วงของ ระหว่างนี้เนี่ยนะฮะก็อย่าจับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือยหรือว่าตามใจตัวเองนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ใช้จ่ายอย่างมีสตินะครับ คนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะครับระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางการใช้รถใช้ถนนนะครับให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนิดหนึ่งนะฮะ การผ่าตัดการสูญเสียอวัยวะต่างๆนะครับก็อย่าประมาทเป็นดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับสำหรับเรื่องราวของความรักคนที่เกิดวันเสาร์นั้นนะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้นั้นนะฮะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มีความรักนะครับที่รักเดียวใจเดียวนะครับแล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวนะฮะกับการตัดสินใจ ในการใช้ชีวิตคู่นะครับซึ่งอาจจะมีข่าวดีก็ได้นะครับในช่วงนี้นะฮะหรืออีกนัยยะหนึ่งอาจจะมีการวางแผนนะครับในการแต่งงานหรือว่าการใช้ชีวิตคู่สำหรับคนที่โสดนะครับถือว่าเป็นความรักที่แบบเหมือนทั้งคู่เนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานานับประการนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะเป็นถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีก็ได้นะครับที่อาจจะมีการตัดสินใจมีการแพลนนะครับในการแต่งงานในปีหน้า ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขอให้มีความสุขกับเรื่องราวของความรักนะฮะสำหรับคนโสดนะครับ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั้นนะครับ อาจจะแบบว่าเอ่อเหมือนอยู่กับ คุณเองนั้นก็เป็นคนที่แบบจิตใจที่รักเดียวใจเดียวนั่นแหละนะฮะแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนานากับคนที่คุณรักมาตลอดระยะเวลานะครับแต่สุดท้ายแล้วในช่วงนี้นะครับได้มาพบหน้าพบตามาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ดวงนะครับของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับเป็นการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันดังกล่าวนั้นในโดยรวมนะครับเป็นภาพรวมทั้งหมดนะฮะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยนะครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ